ช่วงเย็นนะคะก็มีรายงานว่าทางด้านของคุณอนุทินนะ
ครับ
พรุ่งนี้ 10:30 นเนี่ยเรียกประชุมครม.นัดพิเศษครั้งที่ 3/68 ห้องประชุม 501 นะคะตึกบัญชาการ 1 ทำเนียบรัฐบาล มีวาระสำคัญเพียงเรื่องเดียวคือกรณีคำถามประชามติ หลังจากครม.เมื่อวันที่ 16 ที่ผ่านมามีมติส่งคณะกรรมการการเลือกตั้ง2คำถาม2คำถามคืออะไรคุณพี่คำถามแรกเป็นคำถามที่ประชุมรัฐสภามีมติเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม ของสภาเนี่ยเขากำหนดมาว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ ที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ครับ
นะ ส่วนคำถามที่2ที่ครม.แนบไปเพราะกลัวว่าเดี๋ยวอันแรกมันใช้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเสียเวลาเขาแนบไปว่า ท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เห็นด้วยกับเห็นชอบ
อืม
มีอย่างนี้ด้วยนะซึ่ง มีทางด้านของคุณบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีในฐานะฝ่ายกฎหมายเขาพูดถึงเรื่องนี้แหละบอกว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบคำถามประชามติคำถามแรกเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่งคำถามประชามติของรัฐสภาที่ระบุว่าท่านเห็นด้วยหรือไม่ที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามมติที่ประชุมของสภาเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม และครม.ยังได้อาศัยพรบประชามติฉบับแก้ไขปี 68 มาตรา 9 วรรค 2 วงเล็บ 4 มาตรา 11 วรรคท้ายที่สามารถกำหนดวันทำประชามติแม้ระยะเวลาไม่ถึง 60 วันและทำพร้อมกับวันเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 ได้
ครับ
และเห็นว่ายังช่วยประหยัดงบประมาณกว่า 4,000 ล้านบาท ไปได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดจัดแยกเนี่ยเขาบอกว่า มันเท่ากับประชาชนต้องใช้สิทธิ์2ครั้ง และถ้าเกิดไม่ไปครั้งใดครั้งหนึ่งก็ถูกตัดสิทธิ์ด้วยนะใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ใช่
แล้วก็ยังต้องเสียตังค์ในการจัด2วัน
ครับ
เขาก็เลยใช้ อำนาจตามกฎหมายประชามติให้จัดวันเดียวส่วนคำถามที่ต้องส่งไป2คำถามเพราะว่าของครม.เนี่ยใช้ช่องทางกฎหมายประชามติมาตรา 9 วงเล็บ 2 มาตรา 11 วรรคท้ายที่ระบุว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะฮะทำไมถึงต้องส่งไปเขาบอกว่า เนื่องจากกังวลว่าคำถามของรัฐสภาเนี่ยอาจสุ่มเสี่ยงว่าไม่เป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและจะไม่เป็นไปตามกฎหมายประชามตินี่ก็เพิ่งรู้ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆมันมีแบบนี้ด้วยนะ
อืม เสียเวลามากเลย
เขาบอกว่า
นะ
ตามมาตรา 16 ที่ระบุไว้เนี่ยการแก้ไขหรือจัดทำรัฐธรรมนูญต้องใช้คำว่าเห็นชอบ ไม่สามารถใช้คำว่าเห็นด้วยหรือไม่
อืม
<laughs> ทั้งที่เราก็รู้สึกว่า
ใช่
มันอันเดียวกันนะคุณพี่นะ
ก็ไม่เหมือนกันครับครับ
ไม่เหมือนใช่ไหม ต้องเห็นชอบ
ต้องเห็นชอบ
ไม่ให้เห็นด้วยแต่มติสภาบอกว่าเห็นด้วย
ครับ อืม
ก็เลยต้องประกบไป
ครับ
2คำถามทั้งนี้หากส่งคำถามและสภาเพียงอย่างเดียวไปกกต.ตีตกก็จะมีปัญหากันหมดประชาชนก็จะเสียโอกาสในการทำประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมวันเลือกตั้งครม.จึงต้องส่งคำถามเข้าไปประกบคำถามและสภาและยังสะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจโอ้โหขนาดนั้นเลยและตั้งใจที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่กำหนดและตกลงเอาไว้ใน MOA ของพรรคประชาชนสอดรับกับการแถลงนโยบายต่อสภาอีกด้วยเขาว่าอย่างนี้คุณพี่
อืม คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะเอามาพูดคุยกันในช่วงนี้นะ
ในเวลานี้นะ
ใช่
มันมีใครอยากแก้รัฐธรรมนูญตอนที่ประเทศชาติอยู่ในภาวะนี้นะ
เออมันไม่มีเลยมันมีแต่นักการเมืองเฮงซวยเนี่ยนะ500คนเนี่ยนะที่มันส่วนใหญ่เนี่ยก็เขาก็ไม่ได้อยากแก้นะไอ้นักการเมืองกลุ่มหนึ่งเท่านั้นเองที่มันอยากแก้ไข รัฐธรรมนูญแล้วก็ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะแก้ไขนะในประเด็นอะไรที่หมกเม็ดไว้นะครับซึ่งยังไม่ได้บอกยังไม่ได้เปิดเผยทั้งสิ้นให้ประชาชนได้ทราบนะ
อืมอืม
แล้วก็ยังไม่ได้วิเคราะห์ให้เห็นเลยว่ารัฐธรรมนูญนี้เนี่ยที่ใช้อยู่ในฉบับปัจจุบันปี 2560 เนี่ยมันไม่ดีตรงไหนมันไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหน
อืม อืมอืม
มันลิดรอนสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคของประชาชนคนไทย
อืม
ตรงไหน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่จะเอาออกมาทำประชามติเนี่ย ว่าเราจะเห็นชอบ ด้วยกับการที่จะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาถาม
อืม
เพราะว่าข้อมูลเนี่ยเรายังไม่ทราบเลย
ค่ะ
แล้วตามกฎหมายประชามติเขาก็ต้องให้มีข้อมูลประกอบนะ
อืม
ให้ข้อมูลประกอบเพื่อการที่จะตัดสินใจ
อืม
นะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบใช่ไหมครับ ไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่มันผมว่ามันเป็นเรื่องของหลักการวิชาการมาก
ค่ะ
นะ ซึ่งประชาชนคนไทยเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำลังจะต้องการการแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งราคาพืชผลนะข้าวปลาอะไรต่างๆเนี่ยมันตกต่ำแต่ของซื้อนะที่ออกมาจากอุตสาหกรรมอะไรเนี่ย
อืม ค่ะ
มันราคาแพง
เออเออ
นะทำให้เราอยู่ไม่ได้
ค่ะ
นะครับไม่มีอะไรจะกิน
ค่ะ
นะครับงานก็ไม่ค่อยมีทำ
อืมอืม
นะ ค่าจ้างแรงงานที่พรรคการเมืองประกาศไว้นะครับว่าจะถึง600 บาทอะไรต่างๆเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็ยัง300กว่าบาท
อืม
นะ ค่าแรงก็ยังต่ำอยู่แล้วก็ยังมีการปิดโรงงานนะอย่างไดกินอะไรพวกนี้
ค่ะ อืมอืม
นะครับสร้างความเสียหายให้กับคนหลายร้อยคนหรือเป็นพันคนนะก็ประสบปัญหาเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแต่นี่เรายังมาพูดกัน ไม่เสร็จสักที
อืมอืมอืม
นะกับการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม
นะครับนี่เป็นเรื่องที่มัน มันไม่น่าที่จะเอามาถามแล้วก็เป็นผลผูกพันกับรัฐบาลชุดต่อไปด้วย
อืมอืมอืม
นะครับคือเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้มันก็ต้องส่งให้กกตพิจารณาอีกทีหนึ่งซึ่งมันสับสนวุ่นวายมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืมก็ยังมีข้อถกเถียงด้วยนะเขาฟาดกันสองฝ่ายนะระหว่างคุณบวรศักดิ์กับคุณสมชัยศรีสุทธิยากร
อืม
คุณบวรศักดิ์เนี่ยถูกนักข่าวถามบอกว่านายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกต.ตั้งข้อสังเกตว่าการทำประชามติพร้อมกันกับวันเลือกตั้งไม่สามารถทำได้
ครับ
เพราะระยะเวลาไม่ถึง60วัน
เออ
เพราะผิดกฎหมายประชามติและอาจจะทำให้เป็นโมฆะและครม.รวมถึงกกต.ต้องชดใช้เงินกว่า
อืม อืม
3,000 ล้าน
เออ
บวรศักดิ์ก็สวนทันทีบอกว่านายสมชัยเคยอ่านกฎหมายประชามติมาตรา 11 วรรคท้ายที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมปี 68 หรือเปล่าขณะที่เรื่องดังกล่าวนี้ตนหารือกับกกต.ตั้งแต่วันพบกันวันที่ 15 ธันวาคมแล้วไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ดีก็แต่คุณบวรศักดิ์ก็สวนกับ
ก็
คุณสมชัยก็ไม่ยอมนะเขาก็สวนกลับมาอีกนะคุณพี่นะ
เอ อก็เหมือนว่าไอ้ใครเก่งกว่าใครอะไง
ใครเก่งกว่าใครนะ
เออมันไม่ได้เรื่องไงคือบ้านเมืองทุกวันนี้เขาไม่ได้ต้องการแค่นี้นะครับต้อง
เขาไปไกลแล้ว
ต้องการที่จะแก้ปัญหาว่าเราจะอยู่ยังไงไม่ให้มีสงครามกับ
ไม่มีสงคราม
กัมพูชา
เอาให้มันจบ
เราจะอยู่ยังไงให้มีเศรษฐกิจที่มันไปได้
ค่ะอย่างคุณสมชัยเนี่ยเขาตอบงี้นะเผื่อเราจะเอาไปขบคิดว่ามันยังไงนะเขาบอกงี้บอกว่าเดี๋ยวนะประชามติพร้อมเลือกตั้งช่วยประหยัด
อืม ครับ
4,000 ล้านตรงไหน ผู้บริหารในรัฐบาลชี้แจงสังคมว่าการให้มีประชามติคำถามที่1พร้อมวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 69 จะเป็นการช่วยประเทศประหยัดงบประมาณได้ถึง 4,000 ล้าน ข้อ 1 ยังไม่มีตัวเลขงบประมาณจริงที่กกต.ขอจากรัฐบาลแต่อ้างจากคำสัมภาษณ์อดีตประธานกกต.ที่เคยระบุว่าถ้าจัดพร้อมกันต้องใช้เงินสำหรับการทำประชามติ 3,000 ล้านแต่ถ้าจัดแยกต้องใช้เงิน 4,000 ล้านดังนั้นตัวเลขที่ประหยัดได้คือ 1,000 ล้านไม่ใช่ 4,000 ล้าน 2 ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าต้องทำประชามติ 3 ครั้งโดยครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 สามารถจัดรวมกันได้ครั้งเดียวดังนั้นหากรวมจัด 2 ครั้งจะใช้เงิน 8,000 ล้านโอ้ทำไมต้องเรา ต้องไปเสียกับไอ้สิ่งนี้นะ
อืมสิ่งนี้มันไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
3 ในกรณีที่จัดแยกคำถามที่ 1 และ 2 ทำให้ต้องมีการจัด 3 ครั้งแม้ครั้งแรกจะเป็นการจัดพร้อมเลือกตั้งที่ประหยัดงบประมาณแต่ก็ต้องใช้เงินรวมกัน 3 ครั้งคือ 3,000 บวก 4,000 บวก 4,000 11,000 ล้านคุณพี่
ครับ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยเรามีตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่มีเราก็ไม่ได้มีก็ขูดรีดเอากับภาษีประชาชนไง
4 การรีบจัดพร้อมวันเลือกตั้งทำให้ต้องจัด 3 ครั้งเทียบรอไปจัดคำถามที่ 1 และ 2 พร้อมกัน ที่ทำให้จัดแค่ 2 ครั้งวิธีการที่รัฐบาลตัดสินใจจึงสิ้นเปลืองงบประมาณมากกว่า 11,000 ลบ 8,000 เหลือ 3,000 ล้าน 5 ผมไม่ได้จบกฎหมายตีความอะไรไม่ถนัดนักแต่ผมแน่ใจว่าผมบวกเลขระดับประถมหนึ่งไม่ผิดแน่นอนอันนี้ก็เหน็บกลับนะคุณพี่เอาเป็นเรื่องน่าปวดหัวนะ
ใช่ ใช่มันไม่ได้ประโยชน์เลยไม่ได้ประโยชน์เลย
มีความพยายาม ที่จะ
ครับ
จัดการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ได้นะแล้วก็มีเรื่องของกรณีที่อันนี้ขออ่านนิดนึงเพราะเกี่ยวข้องกับเราเพราะเราเนี่ยต้องการให้เขาเดินหน้ายกเลิก
อืมอืม
MOU เขาก็โบยไปว่าจะทำประชามติเขาก็หลอกล่อจนท้ายที่สุดเขาก็ไม่ได้ทำอยู่ดีอ้างว่าผูกพันกับ
อ่า อ้างว่า
รัฐบาลหน้า
คือตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่จริงๆแต่เป็นรัฐบาลรักษาการ
ใช่ ทำไม่ได้ซึ่งวันนี้ก็มีความพยายามจะส่งโฆษกกรรมาธิการขออภัยโฆษกกรรมการกฤษฎีกาออกมาอธิบายเรื่องนี้นะก็คือคุณนพดลเพรีเลิกก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่ากรณีของ
ทำไม่ได้
MOU ไทยกัมพูชาเนี่ยตามที่คณะรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายต่อสภาว่าจะจัดให้มีการออกเสียงประชามติยกเลิก MOU ไทยกัมพูชาคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเตรียมข้อมูลไว้แล้วแต่เมื่อมีการยุบสภาจึงเกิดกรณีต้องพิจารณาว่าการจัดทำประชามติเรื่องดังกล่าวเข้าข่ายลักษณะการกระทำอันมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อครม.ชุดต่อไปตามมาตรา 169 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยหรือไม่ จึงได้ขอให้สำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ความเห็นประกอบการพิจารณาสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่าการออกเสียงประชามติแบ่งเป็น2ประเภทคือ 1 ออกเสียงประชามติที่มีผลผูกพันกับออกเสียงประชามติที่เป็นการปรึกษาหารือโดยการออกเสียงประชามติที่มีผลผูกพันจะผูกพันองค์กรผู้ริเริ่มให้มีการออกเสียงประชามตินะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามข้อยุติที่ได้จากประชามตินั้นดังจะเห็นได้จากมาตรา 13 พรบการออกเสียงประชามติซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติปี 68 บัญญัติไว้ชัดว่าการออกเสียงที่จะถือว่ามีข้อยุติในเรื่องที่จัดทำประชามติให้ใช้เสียงข้างมากของผู้มาออกเสียงโดยคะแนนเสียงข้างมากต้องสูงกว่าคะแนนเสียงไม่แสดงความคิดเห็นในเรื่องที่จะจัดทำประชามตินั้น ดังนั้นการที่ครม.จะจัดให้มีการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการยกเลิกบัญญัติ MOU ขออภัยบันทึกความเข้าใจ MOU ไทยกัมพูชาจึงต้องพิจารณาในเบื้องต้นก่อนว่าครม.นั้นมุ่งหมายจะดำเนินการเพื่อให้มีข้อยุติหรือเป็นเพียงการปรึกษาหารือ
อืมหารือ อืม
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องทำ
อืม คือมันไม่ควรที่จะทำอยู่แล้วครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารประเทศ
จะทำทำไม มันเป็นหน้าที่เธอ อืม
นะคือสมชเนี่ย สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยต้องเป็นหลัก
อืม
นะว่าจะคงไว้ หรือจะยกเลิกนะครับ
อืม
คือถ้ามันมีประโยชน์มันก็คงไว้แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์แต่กลับเป็นโทษอย่างทุกวันนี้มันก็ต้องหาทางยกเลิก
อืม อืม
นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะนี้อย่างที่แนวคิดคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยบอกว่า ขณะนี้เนี่ยทหารเนี่ยได้ใช้สเกลของแผนที่1:50,000เข้าไปบุกยึดพื้นที่กลับคืนมาเป็นของไทย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะที่มีการบาดเจ็บล้มตายกันเนี่ยนะทหารเนี่ยเสี่ยงชีวิตนะครับ
อืมอืม
เอาชีวิตเข้าไปแลกเพื่อที่จะได้แผ่นดินกลับคืนมาตามสเกล ของแผนที่1:50,000แต่ขณะนี้เนี่ย นะครับประเทศไทยกลับไปทำ MOU บันทึกความเข้าใจกับ กัมพูชาไว้
ค่ะ
เมื่อปี 43 นะฮะว่าเราจะใช้มาตราในการตัดสินปัญหาเรื่องเขตแดนเนี่ยก็คือ
43 อืมอืม
1:200,000 นะ
อืมอืม
เขมรเขาก็งับตรงนี้ไว้เลยนะเพราะความผิดพลาดตรงนี้ไง
ค่ะ
นะฮะถ้ายังคงแผนที่นะในสเกล1:200,000ไว้เนี่ย
เออ
ก็เท่ากับว่ากำลังจะ โยนความผิดให้ทหาร
อืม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 
นะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญมากรัฐบาลเนี่ยต้องพิจารณาตรงนี้
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามาตราส่วนมันต่างกันเนี่ยมันจะโอ้โหเพี้ยนไปเยอะเลยนะฮะ
อืมอืม
คือ1:50,000กับ1:200,000นี่คนละเรื่องเลยเขาก็อ้างได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้ายังมี MOU ค้างเติ่งอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ถูกต้องของรัฐบาลคือหนึ่งไม่ต้องทำประชามติ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของประชาชน
ใช่
มันเป็นเรื่องของผู้บริหารประเทศ
ถูก
สอง ต้องยกเลิกสถานเดียว
ประกาศยกเลิก อืมอืม
นะฮะเพราะว่าเหตุการณ์มันมาไกลแล้ว
ถูกอืมอืมต้องยกเลิกไม่งั้นน่ะที่ทำไปยึดไปสุดท้ายเดี๋ยวก็จะต้องคืนเขา
นะครับ ใช่มันก็เป็นข้อถกเถียง
เพราะเขาจะอ้าง1 ต่อ 200,000
ใช่ครับ
นะคะนี่อะ
ครับ
ตกลงรัฐบาลยังไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำนะข้อนี้นะ
คือไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณพี่อืม
นะรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกูลของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ค่ะ
มาก็มีแต่ภัยพิบัติเข้ามาอย่างเดียว
เออเออเออ
นะอย่างแรกก็คือ
น้ำท่วม
ภัยจากน้ำท่วม
ค่ะ
ภาคใต้
แล้วก็รับมือได้เละเทะด้วย
จนกระทั่ งหาดใหญ่เนี่ยโอ้โหแบบ สูญเสียอย่างใหญ่หลวงเลยไม่เคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
หาดใหญ่เขาก็มีน้ำท่วมประจำอยู่แล้วแต่ว่ามันท่วมแต่รับได้
อืมอืม
นะแต่ครั้งนี้เนี่ยโอ้ไม่รู้ฝนมาจากทั่วสารทิศไม่รู้จะมาจากไหนอะนะมาถล่มหาดใหญ่จนกลายเป็น
อืมอืมอืม
ทะเลไปเลยนะ
แล้วระบบเตือนภัยก็บกพร่องด้วย
บกพร่องหมดจากระบบราชการนะแล้วก็ความช่วยเหลือก็บกพร่องนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไปเดินผัดอะไรนะ
ผัดข้าว
ผัดข้าวนะซึ่งก็ถูกด่ากลับมาแล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่มีการแก้ปัญหา
เออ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 
ให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบภัย
อืม
ได้อย่างถูกต้องนะแบบต้องการให้ความช่วยเหลือที่มัน ถูกอาการของคนที่ประสบเหตุอยู่แต่กลับเป็น
ค่ะ
เอกชนด้วยกันนะพลเรือนด้วยกันประชาชนด้วยกัน
อืมอืม อืม อืม
นะไปช่วยเหลือกันอย่าง เต็มที่จนฟื้นมาได้ในเวลารวดเร็วแต่รัฐบาล
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรนะ
อืมอืม
ไม่ได้ทำอะไรสักเท่าไหร่
อืม
นะแล้วก็พอหายจากน้ำท่วมหายใจ
มาเจอ
ก็มาเจอภัยสงคราม
ชายแดน อา
ภัยพิบัติจากสงครามนะ ครั้งนี้เนี่ยถือว่า มีทหารเสียชีวิตมากที่สุดใช่ไหมฮะแล้วก็
20 นายอืม
บาดเจ็บตั้ง300กว่าคนแล้ว
ใช่
นะครับ
อืมก็
คือต้องแก้ไขให้ดี
ค่ะ
นะอย่าปล่อยปละให้มันมีช่องโหว่ในการที่จะทำให้สงคราม
นะ ค่ะ
ยืดเยื้อแล้วก็เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
อืมอืมอืมเดี๋ยวเราปิดท้ายช่วงนี้มันมีล่าสุดคนส่งกันมาต่อเนื่องนะ
โดยเด็ดขาด นะครับ
ภาพของเพจเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยตอบคำถามเรื่องอาวุธที่ยึดได้
ครับ
ว่าเป็นของจีน ในหน้าเพจนะเดี๋ยวพาไปดูนะคะโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนตอบคำถามผู้สื่อข่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในการแถลงข่าวประจำวันของกระทรวงต่างประเทศจีน17 ธันวาคม 69 เห็นภาพหรือยังคะเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาดูนะ เขาก็บอกว่ามีผู้สื่อข่าวตั้งคำถามว่ามีรายงานว่าระหว่างการประทะในชายแดนไทยกัมพูชาทหารไทยได้มีการยึดยุทโธปกรณ์ซึ่งรวมไปถึงขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ผลิตในจีนจากทหารกัมพูชาฝ่ายจีนมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรนะต่อประเด็นนี้นะคะ ฝั่งของกระทรวงต่างประเทศจีนเขาก็ตอบบอกว่าจีนได้มีความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศตามปกติ กับทั้งไทยและกัมพูชาในอดีตที่ผ่านมาเหมือนจะบอกว่าในอดีตมันมีนะ
ครับ อืม
ซึ่งไม่ได้มุ่งเป้าไปยังประเทศที่3และไม่เกี่ยวข้องกับการประทะในชายแดนไทยกัมพูชา แปลประโยคนี้ก็คือในอดีตเคยมีการช่วยเหลือสนับสนุนกันจริงแต่ไม่ได้ให้เพื่อไปทำร้ายใคร
อืม
ใช่ไหมคุณพี่
เอาแล้วให้เอาไปโชว์หรือไป
อ้าวเขาบอกว่าบางคนเขาอ้างว่าเป็นการซ้อมรบในอดีตแล้วเขาก็มีการให้กัน
อืม
แต่ไม่ได้บอกให้เอามาใช้อย่างนี้
คือจีนเนี่ยเขามาซ้อมรบที่กัมพูชา
อืม
นะ ส่วนเราเนี่ยก็จะมีอเมริกามาซ้อ
อ่า
มรบที่ไทยนะคอปบาโก
อ่าค่ะ
นะเป็นประเพณีเลยปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยส่วนจีนเนี่ยเขาก็ไปทำการซ้อมรบนะกับกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
น่าจะบ่อยๆนะเราก็ไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะ
อืมอืม อืม
จีนเขาก็อึดอัดใจเพราะว่าเขาขายรถถังให้เราแต่ขณะเดียวกันไอ้กระสุนนะ
ค่ะ ขีปนาวุธต่อต้านรถถังเจาะเกราะอยู่ฝั่งโน้นเออ
ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง มันอยู่ฝั่งไอ้ของเขมรนะของกัมพูชา
อ่าค่ะ อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นเรื่องของปกติของมหาอำนาจ
ค่ะ
คนที่ผลิตอาวุธได้นะครับ
อืมอืม
ว่าเขาก็พยายามที่จะขายของของเขาอ่ะ
ค่ะ
เขาใครมาซื้อก็ขายนะ
ค่ะ
แต่ถ้า มันเป็นการให้กันเพื่อความช่วยเหลือนะเข้าข้างเนี่ย
อืม อืม
ก็ไม่ควรที่จะทำเช่นนั้นใช่ไหมฮะแต่จีนยังไงเนี่ยผมว่าจีนเขาก็คงจะเจ็บปวดกับการที่ไปเป็นผู้สนับสนุนกัมพูชานะ
อืมอืม อืม
คือหลายเรื่องที่ จีนเขาบังคับหรือควบคุมไม่ได้หรือบอกให้ กัมพูชาปฏิบัติตามเงื่อนไขสัญญาก็ไม่ได้ด้วยนะฮะตอนนี้กัมพูชาเนี่ยเขาก็เล่นสองหน้าได้สนุกเลย
อืมอืม อืม
นะครับคือใครก็จะแย่งเขานะจีนก็ต้องการให้เขาอยู่ใต้อานัตนะส่วน คนกัมพูชาซึ่งมีฮุนมาเน็ตเนี่ยจบนักเรียน เวสต์พอยต์ใช่ไหมฮะซึ่งไปเรียนที่อเมริกาเขามีเพื่อนร่วมรุ่นเขาเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตในประเทศอเมริกามากใช่ไหมฮะเขาก็ประสานผ่านทางนี้นะฮะแล้วก็ไปเสนอเงื่อนไขอะไรต่างๆเอาประเทศกัมพูชาเนี่ยไปเป็น
ค่ะ อืม
ฐานให้กับ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาที่จะเข้ามานะแผ่อิทธิพลในอาเซียน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
ก็กลายเป็นว่า ทั้งสองประเทศนะจีนและสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต่างจะช่วงชิง
อืม
นะ หัวใจของกัมพูชาแต่กัมพูชาเขาก็ก่อกลิ้งไปมานะครับ
อืมอืม
มันก็ทำให้เราเนี่ยต้องดูเกมของกัมพูชาให้ดีนะฮะ เพราะว่า
อืม
ถ้าเราไปหลงเกมเขาเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ต้องการที่จะ ยืดเยื้อสงครามด้วยนะคือทำให้เกิดปัญหาเพราะปัญหาคือสิ่งที่เป็นสินค้า
ค่ะค่ะ อืม
ทำเงินให้เข้ามาถึงเขาได้
อืมอืม
นะอย่างเช่นเขา รับอาสาเป็นประเทศแม่ที่จะมีการ กู้วัตถุระเบิด
เออแต่มันก็วางเอง
นะ มันก็วางเพิ่มเรื่อยๆไง
เพื่อเอาตังค์ช่วยเหลือ
เพื่อเอาตังค์ช่วยเหลือเหมือนอังกฤษที่ไปปกครองอินเดีย
เออ ค่ะ
แล้วไปจ้างให้คนอินเดียเนี่ยจับงูเห่าเพราะงูมันเยอะเหลือเกิน
เออๆ เออๆๆ
จับเท่าไหร่มาขายให้ รัฐบาลอังกฤษ
เออๆ
รัฐบาลอังกฤษก็ซื้อเงินสดอย่างดีเลย
เออๆ
จนกระทั่งมีการเพาะเลี้ยง
เออ <laughs> เออ
แอบเพาะงูเห่า นะเอามาขายอังกฤษเป็นอาชีพหลักไปอีกนะ
เออ
เนี่ยก็กัมพูชาก็ลักษณะอย่างนี้เพราะว่าถ้ามันทำให้ทุ่นระเบิดหายไปเงินช่วยเหลือจาก
เออ หมดเดี๋ยวมันไม่มีเงินเออ
ออตตาวาอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้
ไม่ได้ๆเออ
แล้วมันก็กำลังจะทำแบบนี้
ค่ะ
ให้จีนกับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยเห็นความสำคัญ
อืม อืม
โยนเงินมาให้เขาอีก
อืมอืม
ซึ่งเราเนี่ยจะเสียเปรียบ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
นะคะปิดท้ายกันช่วงนี้ด้วยโอ้โฮความสูญเสียวันนี้มาเป็นไม่ขาดสายเลยคุณพี่
ครับ
ฟังแล้วก็เศร้านะล่าสุดในเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี
อืม
โพสต์สดุดีทหารกล้าพลีชีพรายที่21แล้วนะคะ พลทหารวสันต์ขานหัวโทนสังกัดร13 1003 เป็นลูกหลานชาวอุดรนะคะหลังจากได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดกระสุนคอใส่ด้านหลัง
ครับ ครับ
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต
อืม
ก็ส่งความ อาลัยไปยังครอบครัวของน้องด้วยนี่วันนี้เนี่ย4แล้วนะ
ครับ
โอ้เยอะมากเลยวันนี้สำหรับวันอื่นยังเข้ามา1
อืม
2ก็อยากให้สถานการณ์สงบโดยเร็วเนาะอยากให้เราสามารถยึด350ได้จบไวๆ
ครับ ครับ ใช่ใช่
เอาละค่ะหมดเวลาช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเราไปดูจริงๆไม่อยู่ในบรรยากาศที่ยังไม่อยากคุยเรื่องการเมืองแต่ก็ต้องคุยเพราะว่าพอเข้าสู่การเลือกตั้งปุ๊บโอ้โหเคลื่อนไหวหนักกันทุกพรรคเลย
เริ่มต้นเริ่มแบบสตาร์ทกันนะ
นี่ขนาด โอ้คุณพี่นะภูมิใจไทยคนก็ไปเยอะแม้กระทั่งวันนี้คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วที่คนมองว่าเป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศมาทั้งชีวิต
ก็ยังไปโผล่มีชื่อ
คงไม่เล่นการเมืองปรากฏไปถ่ายรูปที่พรรคภูมิใจไทยถ่ายรูปคือถ่ายรูปทำบัตรใช่ไหม
เออ เออก็คงจะเป็น
สส
ไม่
เหรอ
อาจจะเป็นในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพราะ1
แคนดิเดต ฮะ
ใน 3เนี่ย มันชัวร์อยู่แล้วก็คือเสี่ยหนูอนุทินเขาก็เป็นอยู่แล้วแต่2 คนเนี่ยนะที่เขาเลือกไว้ก็คือคุณสุภจี อดีตรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์
อืม
กับคุณ อะไรนะ
ค่ะรัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีคลังนะก็
ค่ะ ไม่ ยังไม่ชัดเจน
อาจ จะมีปัญหา
อ๋ออาจจะมีปัญหา
อาจจะมีปัญหานะว่า
ก็เลยต้องเอาคนนี้มาเสียบแทนเหรอ
คนใดคนหนึ่งหรือสองคนอาจ
คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
เอกนิติ คุณเอกนิติอาจจะมีปัญหาที่จะไม่มาตามคำเชิญนะครับก็เลยหาคนมาเสียบไว้ก่อน แล้วคนที่จะเสียบเนี่ย ก็เป็นคนลักษณะอย่างคุณเอกนิติแล้วก็เป็น คนที่มีภาพดี
อืม
นะเพราะว่าขณะนี้ เป้าหมายจริงๆของพรรค <coughs> ภูมิใจไทยเนี่ย เขาต้องการให้คะแนน บัญชีรายชื่อ
สูงขึ้น
สูงขึ้นจาก
คะแนนพรรคใช่ไหมเพราะคะแนนพรรคเขาต่ำ
ใช่ครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาทำอย่างเต็มที่แบบโหแบบ เต็มที่เลยทุ่มเททุกอย่างนะ
อืมอืม
เขาได้คะแนนพรรคแค่1,100,000เสียง
อืมอืม
แล้วก็ได้
ได้แต่เขต
ปาร์ตี้ลิสต์3 คนเองเป็นพรรคใหญ่แล้วได้แค่นี้เนี่ย
อืม
มันน้อยเกินไปใช่ไหมฮะ
อืมอืมอืมอ่ะ
แล้วถ้าครั้งนี้เนี่ยถ้าได้แค่นี้อีกเนี่ยมันโอ้มันเป็นรัฐบาลแล้วมันเชิดหน้าชูตาไม่ได้อะ
แต่เลเวลของคุณศรีศักดิ์นี่แทนอีกสองท่านได้เหรอคุณพี่
มันก็ยังดีไม่มีใครไง
ดีกว่าไม่มีใคร
ดีกว่าไปเอาไอ้คุณโสพลสลัมมาถูกไหม
นักการเมือง <laughs> อย่าไปพูดแพ้พาดพิงเขาสิ
ไม่พูดจริงๆอ่ะ
จริงจริงอันนั้นมันจริงอ่ะถ้าถามว่าจริงไหมก็จริง
คุณดีกว่าไม่มีใครแล้วเอาคุณสาวโสพลมา
เออนะ
อย่างเงี้ย
เออคนละ feel เลยนะ
ได้ไหมได้อะไรไหม
อารมณ์กระเจิงมาก
อาจจะกดให้คะแนนต่ำลงไปอีกหรือเปล่า
เออใช่ใช่เออนะเออเออเออ
นะ เพราะว่าชั่วโมงนี้เนี่ย คนไม่ชอบนักการเมืองไง
ถูกต้อง
คนอารมณ์ของคนนะ
คนยี้นะ
เราไม่ใช่ว่าคุณโสพลไม่ดีนะ
เออเออ
แต่ ในภายใต้จังหวะนี้อารมณ์ของคน
เออ เออ
ในประเทศไทยเนี่ย
เออ
มันถึงมี
คุณพี่ต้องพูดให้หมดนะไม่ได้ว่าไม่ดีแต่ก็ไม่ได้บอกว่าดีนะ
ใช่ ก็เป็นคนไง เป็นคนก็มีดีมีไม่ดี
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ มันถึงมีตัวเลขที่ไม่เลือกใครไม่เลือกพรรคใด
สูงมากจะ 50% แล้วว่าตอนนี้ 40 กว่าแล้ว
เนี่ ยแล้วมันเป็นภาพสะท้อนจริงๆนะ
และอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้คุณพี่พูดมากเลยแต่อุบไว้ก่อน อยากจะให้มานั่งวิเคราะห์พรรคประชาชนเกิดอะไรขึ้นที่ตัวเต็งตัวใหญ่ๆหลายคนไม่ลงสนาม
ครับ
แล้วในพรรคมันแตกจริงหรือเปล่าเขาบอกเมื่อเช้าเนี่ยมีบางช่องเขาเล่นบอกมีเผด็จการในพรรคด้วยอะไรวะ
ใช่ครับ
พรรคตัวเองชื่นชมประชาธิปไตยแต่ในพรรคดันมีเผด็จการ
ครับ
เพราะอะไร แปลกประหลาดมากนะ
เพราะว่ามันเข้าสู่อำนาจ
เข้าสู่อำนาจ
ตอนที่พูด คำนี้ว่าเป็นประชาธิปไตยเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่มีสสไปนั่งในสภาแต่ตอนนี้เนี่ยการอยู่ในอำนาจที่ยาวนานพอสมควรก็คือ2สมัยแล้วนะตั้งแต่เลือกตั้งปี 62แล้วก็มาอีกทีเลือกตั้งปี66ซึ่งมี
คือคำว่าเผด็จการ ค่ะ คะแนนสูง
คะแนนสูงแล้วก็สสเข้าสภาตั้ง151คน
ค่ะ
นะจาก80กว่าคนเนี่ยเข้ามาอีกเท่าตัวโอ้โหทำอะไรทุกอย่างเนี่ยมันอันนี้ไปหมดอ่ะมันขยับแต่ละทีเนี่ย มันมีอำนาจอ่ะใช่ไหมฮะ
คือเขาไปวิจารณ์ว่ากรรมการบริหารพรรคเนี่ยเป็นเผด็จการใช่ไหมคุณพี่
ครับ ครับ
เลือกคนที่ตัวเองต้องการเท่านั้นลงพื้นที่
ครับ ครับ
ไม่ได้เปิดกว้างตามแนวคิดที่ตัวเองบอกว่าเป็นประชาธิปไตยฟังเสียงประชาชน
คือเหมือนว่ากำลังจะบอกว่าไอ้เขียนด้วยมือลบด้วยเท้า
โอ้ยอย่างนั้นเลยเหรอคุณพี่โอ้โห
ก็ ถ้าพูดแบบนองนี้ก็ต้อง ใช้สำนวนนี้แหละ เป็นใน ประโยคที่อธิบายได้ชัดเจนเห็นภาพที่สุด
แล้วก็มีกรณีล่าสุดที่ไม่ลงเนี่ยคือวิโรจน์ ลัคนาอดิศร
โอ้โหนี่ทำให้คนตกตะลึง
โอ้นี่แปลกมากนะเพราะจริงๆเนี่ยเขาก็เป็นปากเป็นเสียงในสภานะ
แล้วก็ ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ของพรรคอนาคตใหม่แล้วก็ภาพลักษณ์ก้าวไกลและพรรคประชาชน
เพราะอะไร ถึงไม่ไปต่อนะไม่ลงในพื้นที่แล้วก็ไม่ลงสสด้วยเดี๋ยว
นะ อาจจะเป็นเพราะผิดหวังในความรักก็ได้
อุ้ย เรารักอะไรอะรักอะไรก่อนนะคุณพี่นะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาช่วงหน้าเดี๋ยววิเคราะห์กันค่ะ
<laughs> ครับครับ